กระทรวงแรงงานนะคะได้มีการส่งตัวแทนเยาวชนประเทศไทย ยี่สิบสอง คนค่ะร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาตินะคะหรือว่า WorldSkills ลียง สองพันยี่สิบสี่ แสดงศักยภาพบุคลากรและกำลังแรงงานไทยเตรียมพร้อมรองรับการลงทุนในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ให้โอวาทเยาวชนตัวแทนประเทศไทยค่ะที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่เมืองลียงประเทศฝรั่งเศสโดยการแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กันยายนนี้ นายพิพัฒน์บอกว่าขอให้เยาวชนทุกคนแสดงฝีมืออย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อนำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทยแล้วก็เป็นแบบอย่างให้เยาวชนรุ่นต่อไปกระตุ้นให้ความสำคัญในการฝึกฝนและพัฒนาทักษะฝีมือรวมถึงการแข่งขันครั้งนี้ยังเป็นเวทีที่สะท้อนถึงความพร้อมของศักยภาพบุคลากรของประเทศไทยในด้านการลงทุนโดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เน้นใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่รวมถึงกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายของรัฐบาล สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีทั้งหมด ห้าสิบเก้า สาขาและ สาม สาขาสาธิตโดยประเทศไทยได้ส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ยี่สิบสอง คนใน สิบเก้า สาขา มีประเภททีม สาม ทีมและประเภทเดี่ยวอีก สิบหก คน ซึ่งเป็นสาขาที่ไทยมีความพร้อมมากที่สุดขณะที่สาขาอาชีพในการแข่งขันที่เยาวชนไทยโดดเด่นในช่วงการแข่งขันหลายปีที่ผ่านมาก็คือสาขาอาชีพในกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตอาทิเทคโนโลยีการเชื่อมแมคคาทรอนิกส์เครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี หรือเครื่องกลึงและการประกอบอาหาร